มาที่พิธีกรนักแสดงสาวอ๋อมสกาวใจนะคะที่ได้ออกมาอัปเดต กรณีที่เธอเนี่ยถูกเกรียนคีย์บอร์ดค่ะเข้ามาคอมเมนต์แบบเสียเสียหายหายเลยทีเดียว ซึ่งเธอบอกเลยนะคะว่าไม่ยอมความแน่นอน แถมจะฟ้องข้อหาเพิ่มด้วยค่ะ หลังจากสาวอ๋อมสกาวใจนำหลักฐานเข้าแจ้งความกับเกรียนคีย์บอร์ด สี่ ราย ในความผิดฐานหมิ่นประมาทไปเมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาค่ะล่าสุดสาวอ๋อมได้ออกมาเผยความคืบหน้าว่า ตอนนี้กำลังดำเนินการตามตัวคู่กรณีมาสืบสวนนะคะ โดยเรื่องทั้งหมดอยู่ในกระบวนการทางกฎหมาย ซึ่งคืบหน้าไปแล้วกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตัวยังไงก็ไม่ใจอ่อนแน่นอนนะคะ แม้จะมีคู่กรณีเนี่ยติดต่อมาขอโทษแล้วก็ตามทั้งนี้เตรียมแจ้งข้อหาเพิ่มกับคู่กรณีคนเดิมที่ยังไม่หยุดด้วยค่ะ ในข้อหาขู่ฆ่านั่นเอง พร้อมทั้งยืนยันคำเดิมเลยค่ะว่า รับการขอโทษเป็นเงิน หนึ่งล้านบาทเท่านั้น เพราะว่าตั้งใจจะนำเงินเนี่ยไปทำบุญช่วยเหลือสังคมนะคะ ยอมรับว่ายังมีเกรียนคีย์บอร์ดรายใหม่เข้ามาต่อว่าอยู่ แต่ก็ได้รวบรวมหลักฐานเตรียมฟ้องเพิ่มแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่ เขาเรียกว่าอะไรส่งหมายไปแล้วนะคะส่งหมายไปแล้วเขาก็รับหมายแล้วแหละแต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของทางคุณตำรวจกับทางคุณทนายนะคะก็คดีละล้านไปเลย แล้วแต่กรรมกี่กรรมก็ว่ากันไปมีมาขอโทษแต่ว่าในเมื่อคุณทำไปแล้วไงขอโทษแล้วแต่ว่ายังทำต่อเนื่องอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่ได้ฝากไว้ด้วยคือมันมันไม่น่ารักแล้วมันจะกลายเป็นแบบว่าเสียเวลาสำหรับทุกๆคนที่จะต้องมาเสียเงินด้วยเสียเงินด้วยอาจจะบางคนอาจจะติดคุกไหมอะไรอย่างเงี้ยมันไม่คุ้มหรอก